ทวีปเทียนอูเมืองไปหยุนตระกูลเย่ เย่หยุนไอ้เศษสวะตายหรือยังวะ ถ้ายังไม่ตายรีบด้นออกมาพบข้าบัดเดี๋ยวนี้ ว่านโหพ่อบ้านตระกูลเย่ ฮิฮิสมกับเป็นอัจฉริยะเกยกายาระดับเก้า แท้ได้รับพิษสิ่งวิญญาณไปขนาดนั้นยังไม่สิ้นลม เห็นว่าเป็นตระกูลเย่เหมือนกันข้าจะช่วยสงเคราะห์แกเองก็แล้วกัน จัดการ ฮิฮิคุณชายพวกเราเองก็ไม่มีทางเลือกนะ อย่าหาว่าเราโหดเหี้ยมเลย อะไรกัน แขนข้าแขนของข้า ขอบอกไว้อย่างนะ ก่อนจะทำอะไรก็พูดให้มันน้อยๆหน่อย จะเจ้าไม่ได้ถูกพิษจนบาดเจ็บสาหัสหรอกหรือ หนึ่งกระบวนท่าจบงาน ซิสพลังหยุดของมันฟื้นคืนแล้วเหรอ เจ้าถามว่าทำไมพลังหยุดของข้าถึงฟื้นกลับมาใช่ไหม พูดแล้วเรื่องมันยาว เดิมแล้วผมเป็นเนิร์ดติดเกมคนหนึ่ง เมื่อตื่นขึ้นมาก็ข้ามมิติมายังร่างของคุณชายตระกูลเย่แห่งเมืองไปยุนที่มีชื่อแท้เดียวกันแล้ว ความเจ็บปวดแสนสาหัสทางกายพร้อมความทรงจำเป็นตัวบอกเล่าเรื่องผมถูกวางยาพิษโดยบุตรชายของผู้อาวุโสตระกูลเย่ เย่คุณอีกร่างกายนี้ถูกพิษสาหัส ภายในชั่วค่ำคืนจากนักยุทธอัจฉริยะกลายเป็นคนพิการทั้งยังเกือบจะตายไปแล้ว เพิ่งจะมาก็ถูกวางยาพิษจนตายข้าไม่ยอม มาทันเวลาพอดีฟ้าไม่ปิดโอกาสคน แจ้งเตือนระบบกลืนกินหมื่นโลกาได้จับคู่กับโฮสต์ระบบจะทำการเปิดใช้งานโดยอัตโนมัติ ระบบกลืนกินหมื่นโลกา แจ้งเตือนตรวจพบร่างกายโฮสต์ปนเปื้อนสารพิษจำนวนมหาศาลซึ่งเป็นอันตรายต่อเซลล์ในร่างกายของโฮสต์ ต้องการกลืนกินหรือไม่ยืนยันปฏิเสธ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นตอนนี้ข้าก็ไม่มีทางเลือกอื่นอีกแล้ว แจ้งเตือนแผงค่าสถานะถูกเปิดใช้งานแล้ว แจ้งเตือนกระเป๋าสัมภาระเปิดใช้งานแล้ว แจ้งเตือนพิษถูกกลืนกินหมดแล้วยินดีด้วยโฮสต์ได้รับค่าปรับประสบการณ์แปดร้อยแต้ม เดิมฝ่ามือไพศาลเป็นฝ่ามืออนวี่หัวตู้ นี่คือค่าสถานะของข้างั้นหรือ หลังจากกลืนกินพิษเข้าไป ฝ่ามือไพศาลก็เลื่อนขั้นขึ้นเป็นวิชาฝ่ามือที่ระดับสูงขึ้นงั้นหรือ หูหนวกหรือไง ข้าถามเจ้าอยู่นะโว้ย พลังยุทธของแกกลับมาได้ยังไง เมื่อเง็กเซียนไม่ชอบการกระทำของคนชั่วอย่างแก ท่านก็เลยส่งระบบสุดโกงมาให้ข้ายังไงล่ะ จะเจ้าคิดจะทำอะไร ถอย ร่างกายเพิ่งจะฟื้นคืน พลังกายยังอ่อนด้อยไม่เหมาะที่จะต่อสู้ตอนนี้ ต้องรีบยกระดับพลังโดยเร็วที่สุด แจ้งเตือนตรวจสอบสภาพร่างกายของโฮสจึงส่งกล่องของขวัญมือใหม่ให้ ต้องการเปิดทันทีหรือไม่ ยืนยันปฏิเสธ แล้วจะรออะไรอยู่อีก เปิด กล่องของขวัญมือใหม่ แจ้งเตือนยินดีด้วยโฮสได้รับความเร็วการโจมตีหนึ่งล้านเท่า แจ้งเตือน แจ้งเตือนความเร็วการโจมตีหนึ่งล้านเท่า เป็นพลังพิเศษที่แข็งแกร่งมากไม่สามารถใช้ระดับความสามารถสูงสุดในตอนนี้โฮปอ่อนแอเกินไปปลดล็อกความเร็วที่สูงขึ้น เมื่อพลังยุทธของโฮสถูกยกระดับสูงขึ้นคำอธิบายพลังพิเศษความเร็วการโจมตีหนึ่งล้านเท่าความเร็วการโจมตีไม่แน่ชัดโจมตีเร็วสามเท่า น่าสนใจโลกวรยุทธ์มีเพียงความเร็วที่ไม่อาจขวางกั้นและความสามารถในการกลืนกินก็เป็นทางลัดในการยกระดับของพลังค่าและความเร็วการโจมตีล้านเท่าต้องเพิ่มพลังของข้าในตอนนี้ให้ได้ทันทียืนบื้ออะไรอยู่ฉวยโอกาสตอนที่มันยืนงงอยู่ตัดแขนมันซะครับ ความเร็วสามเท่า ฝ่ามือเพลิงพิษแจ๋วใส่ครั้งแรกก็ง่ายดายเพียงนี้เหมือนว่าเมื่อความเร็วเพิ่มขึ้นพลังทำลายก็มากขึ้นตามไปด้วย เจ้าทำไมถึงมีความเร็วระดับนั้นและพลังนั่นอีก จงรู้ไว้ซะว่ายังมีอีกมากที่เจ้ายังไม่รู้ ไปถามยมบาลในนรก เดี๋ยวก็รู้เอง กลืนกิน พลังยุทธของข้าจะเจ้ากำลังทำอะไรอ้าแจ้งเตือนกลืนกินสำเร็จฮบได้รับค่าประสบการณ์สามร้อยแต้ม คุณชายข้าข้าผิดไปแล้ว คนต่อไป ก็คงเป็นแกสินะ บริเวณเทือกเขาเหยเย่ ฮึม ในที่สุดก็เลิกต่อต้านแล้วสินะ เล่นซะเกือบหมดแรงเลย กลืนกิน แจ้งเตือนยินดีกับโฮสต์กลืนกินสัตว์อสูรผิวหนาสายเลือดราชาหมูป่าได้รับค่าประสบการณ์ร้อยแต้ม แจ้งเตือนยินดีกับโฮสต์บรรลุระดับนักยุทธคัด เกลากายาขั้นที่ห้า ค่อยยังซั่วหลังจากฝึกฝนอย่างหนัก ตลอดสองวันร่างกายก็แข็งแกร่งขึ้น จากเกยากายาขั้นที่สามมายังขั้นที่ห้าแล้ว ไม่เพียงเท่านั้นยังมีข้อสงสัยหลายอย่างที่ได้รับการยืนยันอีกด้วย ข้อแรกระบบไม่เพียงกลืนกินพลังยุทธของนักยุทธยังกลืนกินโอสถวิชายุทธศีลาวิญญาณได้ เจ้าสุนัขว่านโหผู้นี้เก็บซ่อนสมบัติไว้บนตัวไม่น้อยเลย กลืนกิน เมื่อกลืนกินโอสถจะผสานกลายเป็นโอสถระดับสูงและผสานเข้ากับร่างกายเพื่อยกระดับพลังยุทธโดยทันที แจ้งเตือนกลืนกินสำเร็จ โอสถจูหลิงระดับหนึ่งผสานเป็นโอสถจูหลิงระดับสามได้รับค่าประสานการห้าร้อยแต้ม ข้อสองนอกจากพลังยุทธของนักยุทธการกลืนกินสัตว์อสูรก็มีใจอะไรบางอย่างที่คล้ายๆกันด้วย สัตว์อสูรระดับหนึ่งถึงเก้าเทียบเท่านักยุทธระดับหนึ่งเก้าห้วงพลังใหญ่การกลืนกินสัตว์อสูรช่วยให้พัฒนาพลังยุทธได้รวดเร็วเหมือนกัน แจ้งเตือนได้ลบค่าประสบการณ์ห้าสิบแต้ม แต่ว่าเงื่อนไขล้วนเหมือนนักยุทธจำเป็นต้องทำให้บาดเจ็บสาหัสหรือใกล้ตายเสียก่อนจึงจะกลืนกินได้ คำอธิบายเป้าหมายยังไม่บาดเจ็บสาหัสไม่ตรงเงื่อนไขสำหรับการกลืนกิน แต่ว่าข้อดีของการกลืนกินสิ่งที่มีชีวิตมันจะช่วยฟื้นฟูพลังกายด้วยจำนวนหนึ่ง แผลบนฝ่ามือกำลังหายไป ข้อสุดท้ายสิ่งที่น่าชื่นชมที่สุดระบบพร้อมกับระบบตรวจสอบซึ่งช่วยลดปัญหาให้ข้าไปได้เยอะเลยทีเดียว แจ้งเตือนตรวจสอบทางทิศตะเวนตกเฉียงใต้มีสัตว์อสูรห่างออกไปสามสิบเมตร หลังจากฆ่าหมีทั้งฝูงเพียงบรรลุนักยุทธขัดเกลากายาขั้นที่ห้า หากคิดจะเพิ่มพลังสัตว์อสูรเท่านี้ยังไม่ใกล้กับคำว่าพอสักนิด กลางดึกภายในลานตระกูลเย่ ฮึม ตอนนี้กลืนกินสัตว์อสูรในเทือกเขาเหยเย่จนเกือบหมดแล้ว เดิมคิดอยากจะฉวยโอกาสเพิ่มพลังให้เร็วที่สุดแต่ไม่คิดว่า บริเวณเทือกเขาเหยเย่เป็นอาคม มีอาคมป้องกันพื้นที่ส่วนในไว้จำเป็นต้องให้สามตระกูลร่วมมือกันเพื่อเปิดมัน พรุ่งนี้คงต้องคิดเพิ่มพลังโดยวิธีอื่นแล้วล่ะ ผู้ใดกัน เย่หยุนกล้าฆ่าคนของข้า เจ้ากล้าไม่เบาเลยนะ เย่คุนบุตรชายผู้อาวุโสตระกูลเย่ขัดเกลากายาขั้นที่หก เย่คุนนอกจากเย่คุนนักยุทธคนอื่นบรรลุระดับขัดเกลากายาขั้นที่เจ็ด ฮึมพิษศพสิ่งวิญญาณมีพิษรุนแรงมากข้าสั่งคนไปหามาจากชายแดนทางใต้แต่มันฆ่าเจ้าไม่ได้งั้นหรือ ไม่เพียงเท่านั้นเย่หยุนใช้เวลาเพียงสองวันกลับมา ที่ขัดกาลากายาขั้นที่ห้าแล้วหรือ ฮึม ไม่เป็นไรคิดเสียว่าฟ้ามอบโอกาสให้ข้า ขอให้ข้าฆ่าเจ้าด้วยตัวเองสักหนเป็นอย่างไร เร็วมากเขามาอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ข้อมือข้า คุณชายคุณ เย่หยุนกะแกไอสัตว์เดรัจฉานกล้าหักข้อมือของคุณชาย ข้าจะฆ่าแก ไม่ต้องรีบร้อนมันจะไม่จบแค่ข้อมือหรอก ขาเองข้าก็ไม่เว้นเช่นกัน รีบปล่อยคุณชายของเราซะ ตามที่ต้องการ คืนให้พวกแก เดิมทีข้ายังกังวลเรื่องฆ่าสัตว์อสูรว่าจะทำยังไงดี แต่พวกแกมาส่งค่าประสบการณ์ให้ข้าถึงที่เลยหรือ ข้าก็ขอรับไว้ด้วยความเต็มใจละนะ จับ ไปจับไอ้เวรนั้นให้ข้า ข้าจะขยี้มันด้วยตนเอง ขอรับ เกิดอะไรขึ้น ทำไมความเร็วของไอ้เด็กนี่ถึงได้รวดเร็วขนาดนี้ เขาก็แค่นักยุทธระดับขัดเกลากายาละขั้นที่ห้าเองนะ ปะเป็นไปได้ยังไงเรื่องแบบนี้มันเป็นไปไม่ได้ แกอย่าเข้ามานะ ชอบวางยาพิษคนอื่นนักใช่ไหม ข้าบอกว่าอย่าเข้ามาไงเล่า ลองสัมผัสพิษเจ็บถึงกระดูกหน่อยเป็นไง เย่หยุนเจ้าแน่จริงก็ฆ่าข้าซะไม่งั้นวันหน้าข้าจะต้องกลับมาล้างแค้นความอัปยศในวันนี้แน่ อยากจะล้างแค้นหรือ ไม่ต้องห่วงเจ้าไม่มีโอกาสงั้นหรอก จะเจ้าคิดจะทำอะไรขอร้อง ระบบ อ่าอ่าอ่า แจ้งเตือนตรวจพบศัตรูบาดเจ็บสาหัสกลืนกินสำเร็จ แจ้งเตือนยินดีกับโฮสต์ได้รับค่าประสบการณ์ หนึ่งพันห้าร้อย แต้มบรรลุนักยุทธระดับขัดเกลากายาขั้นที่หก เดี๋ยวก่อนพลังยุทธของข้า พลังของข้าเย่หยุนนี่เจ้ากำลังทำอะไรกับข้า รับไม่ไหวแล้วหรือนี่ก็แค่สิบเท่าของสิ่งที่เจ้าทำกับข้าในคราวนั้นเท่านั้นเอง ตอนนี้เจ้าจงคลานออกไปเหมือนสุนัขไปจากอาณาเขตของข้าซะ ฟังรู้เรื่องหรือไม่ ตระกูลเย่เมืองไปหยุนจวนผู้อาวุโส และรีบส่งนกพิราบสื่อสารไป เรียกผู้อาวุโสใหญ่กลับมา ครั้งนี้ไม่เพียงกลืนกินพลังยุทธจำนวนแต่ว่าที่สำคัญกว่านั้นข้ายังพบกุญแจเข้าห้องสมบัติ ลับของผู้อาวุโสใหญ่อีกด้วย ข้าทำลายตันเทียนของเย่คุนไปในฐานะพ่อคงไม่ยอมปล่อยข้าไปแน่เย่จางเหลอเขาคือพ่อของเย่คุนแต่ในขณะเดียวกันก็เป็นผู้อาวุโสใหญ่แห่งตระกูลเย่ยอดฝีมือปราณโลหิตขั้นที่สอง ตอนนี้ข้าเพียงระดับขัดเกลากายาขั้นที่หกแม้ว่าจะมีความเร็วสามเท่าแต่ย่อมไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขา ข้าต้องแข็งแกร่งขึ้นให้เร็วกว่านี้ แจ้งเตือนตรวจพบปานสมบัติจำนวนมากห่างออกไปทางทิศตะเวนตกเฉียงใต้ห้าเมตร ที่แท้ก็อยู่ทางนั้นเองหรอกหรือ เย่จางเหอ เย่จางเหอสมบัติที่เจ้าสะสมหลายปีมานี้ ทั้งหมดจะต้องเป็นของข้าแล้ว แจ้งเตือนเริ่มกลืนกินหญ้าวิญญาณเซียนอู กลืนกินสำเร็จยินดีกับโฮสต์ได้รับค่าประสบการณ์ สองพัน แต้ม แจ้งเตือนเริ่มกลืนกินโอสถหยวนตันระดับห้าสองเม็ด กลืนกินสำเร็จยินดีกับโฮสต์รับค่าประสบการณ์ สองพันห้าร้อย แต้ม แจ้งเตือนเริ่มกินกินเคล็ดลับวิชากระบี่แสงวิญญาณ กลืนกินสำเร็จยินดีกับโฮสต์ได้รับวิชากระบี่แสงวิญญาณและวิชาระดับลึกลับขั้นสูง แจ้งเตือนเริ่มกลืนกิน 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 สมกับเป็นโอสถล้ำค่าเลื่อนระดับได้ไวยิ่งนัก แจ้งเตือนค้นพบอาวุธวิญญาณระดับสามกระบี่สังหารวิญญาณ คิดไม่ถึงจริงๆว่าเย่จางเหอกลับซ่อนอาวุธวิญญาณระดับสามเอาไว้ กระบี่จงมา อาวุธวิญญาณระดับสามสามารถใช้ต่อสู้กับยอดฝีมือระดับปรมาจารย์ได้ เก็บ แจ้งเตือนกระบี่สังหารวิญญาณถูกเก็บไว้ในมิติสัมภาระของระบบสามารถเรียกใช้ได้ตลอดเวลา โชคดีที่ระบบมีมิติสัมภาระไม่จำกัดซึ่งใช้เก็บมันไว้ได้พอดี โอสถรักษาอื่นๆก็สามารถเก็บไว้ใช้ได้ในยามฉุกเฉิน ฮึ่มฮึ่มเย่จางเหอคงไม่คิดไม่ฝันว่าอาวุธของตนเองจะมาเสือนคอเข้าสักวัน เย่จางเหอ อย่าโทษที่ข้าโหดเหี้ยมเลย ใครให้ลูกบัดซบของเจ้ามาล่วงเกินข้ากันเล่า ท่านผู้นำท่านบาดเจ็บหนักขนาดนี้ทำไมไม่พักก่อนล่ะ คุณชายหยุนเขาจะต้องไม่เป็นอะไรแน่ ไม่ได้ หากข้าไม่เห็นเขาด้วยตาตัวเองก็ไม่ไว้วางใจ ท่านพ่อ หยุนเอ๋อเจ้ามาแล้ว ท่านพ่อ ลุงอูเกิดอะไรขึ้นทำไมเขาถึงบาดเจ็บหนักเช่นนี้ คุณทรายอาจจะไม่ทราบ แต่หลังจากท่านถูกพิษประมุขได้ออกตามหายาแก้พิษอย่างลำบาก ครั้งนี้ได้รับบาดเจ็บหลังจากการเข้าไปยังบึงหมอกมรณะเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายเท่ากันและตัดหัวอาสูรร้ายนั้นมา <coughs> ไม่ต้องพูดเรื่องนี้แล้วเร็วเร็วเข้า รีบไปนำผลไม้วิญญาณวิเศษมา ผลไม้วิญญาณวิเศษ ยุนเอ๋อรีบกินสิ่งนี้เถอะมันน่าจะช่วยเจ้าขจัดพิษได้สามส่วน ผลไม้วิญญาณวิเศษเป็นโอสถระดับสองมีผลกำจัดพิษและเพิ่มพลังยุทธ ส่วนที่เหลือพ่อค่อยคิดหาทาง พ่อเสี่ยงชีวิตเพื่อผลไม้วิญญาณนี่ซึ่งทำได้แค่ขจัดพิษสามส่วนงั้นหรือ ยุนเอ๋ออย่ามัวเมออยู่เลยรีบกินมันเถอะ พ่อคนนี้คงจะต้องรักเจ้าของร่างจริงๆอย่างไม่ต้องสงสัยเลย นี่มัน ยุนเอ๋อพลังยุทธของเจ้าทำไมถึง ยุนเอ๋อสามารถรักษาบาดแผลของข้าได้งั้นหรือ ลูกได้รับการชี้แนะจากยอดฝีมือพิษได้รับการถอนหมดแล้วพลังยุทธก็ฟื้นคืน ตอนนี้ข้าอยู่ระดับขัดเกลากายาขั้นที่เก้าท่านพ่อวันหน้าไม่ต้องเป็นห่วงข้าอีกแล้วละ ข้ามียาวิเศษสำหรับรักษามากมายหลังจากท่านพ่อกินลงไปจะต้องฟื้นฟูกลับมาได้ทันทีอย่างแน่นอน ยานี้ยอดฝีมือคนนั้นให้ไว้หรือ อะแฮมย่อมไม่ใช่ ข้าปล้นมาจากคลังสมบัติของเย่ซางเหอ ไม่เพียงเท่านั้นข้ายังทำลายตันเทียนของเย่คุนที่วางแผนเล่นงานข้าทำให้เขาต้องเป็นเศษสวะไม่อาจฝึกฝนได้ชั่วชีวิต ปะปล้นคลังสมบัติผู้อาวุโสใหญ่อีกทั้งยังทำลายตันเถียนคุณชายขุน คุณชายหยุนไม่คิดถึงที่ตามมาของการลบหลู่อำนาจของผู้อาวุโสใหญ่ประมุขจะต้องมีโทสะมากแน่ เยี่ยมมากคิดไม่ถึงระหว่างที่ข้าไม่อยู่เด็กนี่จะก่อเรื่องได้ไม่เลวเลย สมกับเป็นลูกชายข้า ประมุขตอนนี้ไม่ใช่เวลามาชมเชยนะครับ แต่ว่ายุนเอ๋อถ้าเจ้าทำลายวรยุทธ์ของลูกชายเย่สังเหอเขาจะต้องไม่ยอมปล่อยเรื่องนี้ไปแน่ แม้ข้าจะเป็นประมุขตระกูลเย่ แต่ว่าช่วงหลายปีมานี้ระดับการบ่มเพาะของข้าติดสงัดที่ระดับปานโลหิตขั้นที่หนึ่ง ทำให้ถูกบดบังโดยเย่ซางเหอ ตอนนี้ในหมู่แปดผู้อาวุโสมีห้าคนที่เลือกอยู่ข้างเขาและคิดจะชิงตำแหน่งประมุขจากข้าไป เราสองพ่อลูกต้องระวังไม่ให้เหล่าคนชั่วฆ่าพวกนี้เล่นแผนการใดๆได้อีก ท่านพ่อไม่ต้องกังวลนักหากพวกมันกล้าลงมือ ข้าจะทำให้พวกมันมาได้แต่กลับออกไปไม่ได้ คนด้านในจงฟังให้ดี ใครกัน ประมุขตระกูลเย่สินะ ผู้อาวุโสสั่งมาให้ทั้งตระกูลต้องรวมตัวกันที่ห้องโถงประชุมของตระกูลทันที ห้องโถงประชุม เรื่องมันเป็นแบบเช่นนั้นเจ้าเย่หยุน ไม่เพียงทำร้ายคนของเราแต่ยังทำร้ายคนทรายคนเป็นตายไม่แน่ชัด ลูกชายของเย่อูสวงกล้าดีเกินไปแล้ว เย่หยุนคราวนี้ต้องตายอย่างไม่ต้องสงสัย แม้แต่กุญแจคลังสมบัติก็ยังถูกเขาชิงไป ไร้เหตุผลสิ้นดี ผู้อาวุโสใหญ่โปรดล้างแค้นให้คุณช่วยด้วยเถอะ ไอ้เด็กน้อยเย่หยุน เย่ซางเหอผู้อาวุโสตระกูลเย่ ข้าจะให้เจ้าตายอย่างไร้ศพ บัดซบกล้าลงมือกับสมาชิกในตระกูลสาหัสเช่นนี้เย่หยุนผู้นี้ต่ำช้าไม่ต่างกับสัตว์เดรัจฉาน เย่หมิงผู้อาวุโสรองตระกูลเย่ เป็นผู้ใดกันกล้าบุกรุกมายังที่นี่ได้ยังไงกัน บุกรุกฮึม คนที่ลงมือกับสมาชิกในตระกูลไม่ต่างกับสัตว์เดรัจฉานคงเป็นพวกเจ้ามากกว่าหรือไม่ เย่หยุน เจ้าหนูเห็นผู้อาวุโสไม่รู้จักคุเข่าทำความเคารพข้าว่าเจ้าคงไม่รู้จักกฎเกณฑ์เลยใช่หรือไม่ เย่ซางเหอคนที่ไม่ทำตามกฎคือเจ้าแต่ยังเล่นละครตบตาผู้อื่นอีกงั้นหรือ แกอยู่ระดับไหน คู่ควรมานั่งตำแหน่งของพ่อข้าหรือ อะไร รู้สึกว่ามีเหตุผลเถียงไม่ออกเลยใช่หรือไม่ ยุนเอ๋อพ่อมาช้าไป ไม่ช้าเรื่องสนุกสนุกกำลังจะเริ่มพอดี เย่ซางเหอ การกระทำของเจ้าวันนี้มันหมายความว่ายังไง รวมตัวกันอย่างนี้โจ่งแจ้งเพื่อประโยชน์ คิดจะก่อกบฏหรือยังไง ก่อกบฏ <laughs> เย่อูซวงทัศนคติของเจ้าน่ะมันสั้นกลาง ถ้าหากว่าไม่ได้บุตรชายที่ยอดเยี่ยม คงไม่มีทางได้นั่งตำแหน่งประมุขหรอกกระมัง ข้าว่านะ ตำแหน่งประมุขนี่นะ ควรมอบให้ผู้มีความสามารถถึงจะเหมาะสม ทุกท่านคิดเห็นอย่างไร ผู้อาวุโสใหญ่กล่าวได้ถูกต้อง ผู้มีความสามารถ เรายินดีทำงานใต้บังคับบัญชาผู้อาวุโสใหญ่ ผู้อาวุโสทั้งสาม ทำไมพวกท่านถึง ประมุขขออภัยด้วยชีวิตภรรยาข้ายังอยู่ในกำมือของเย่ซางเหอ เย่อูซวง ถ้าวันนี้เจ้าลงมือฆ่าลูกสวะสวะของเจ้าละก็ข้าจะเมตตาปล่อยชีวิตสุนัขของเจ้า โอ้อยากเป็นประมุขงั้นหรือ เช่นนั้นก็ขอดูหน่อยว่าผู้อาวุโสใหญ่มีความสามารถเท่าใดกัน เลวมาก เด็กน้อยเจ้าสั่งไม่ประมาณกำลังตัวเองเอาเสียเลย หัดเพลิงพิษ หัดวายุมืด สามารถสู้กับผู้อาวุโสใหญ่ระดับปราณโลหิตขั้นที่สองอย่างสูสีเลยงั้นหรือ เย่หยุนเจ้า อะไรกันทนไม่ไหวแล้วหรือข้ายังเตรียมของขวัญเซอร์ไพรส์ไว้ให้ท่านอีกเยอะเลยนะ กระบี่จงมา นี่มันกระบี่ของข้า ทำไมเจ้าถึง ผู้อาวุโสใหญ่ เจ้าข้าผู้อาวุโสใหญ่ ต้องมาตายด้วยกระบี่ของตนเองรสชาติเป็นอย่างไร เย่หยุนเริ่มแรกก็ทำลายวรยุทธ์ของคุณชายเย่คุน บุตรเขยที่เราโปรดปราน ทีนี้ยังบังอาจฆ่าเย่ซางเหออีก ไม่เห็นพวกเราตระกูลหยางอยู่ในสายตาเลยใช่หรือไม่